สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 39 นะครับ สามัญปี 60 โจทย์บอกว่า โรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งต้องการกำจัดซัลเฟอร์ไดออกไซด์ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการ และจะก่อให้เกิดปัญหามลพิษอย่างมากถ้าปล่อยออกสู่อากาศโดยตรง ทางโรงงานจึงแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนให้มันเป็นซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ก่อน เพื่อนำไปใช้ผลิตปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟต ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเป็นดังนี้ ย้ำว่าสมการทุกตัวที่ให้มา 4 สมการตรงนี้เนี่ยยังไม่ดุล และการทดลองเหล่านี้ปฏิกิริยาเหล่านี้ใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาและอุณหภูมิสูงในการทำนะครับ จากข้อมูลตรงนี้ผมสังเกตตัวสมการก่อนนะครับว่าเขาเอาซัลเฟอร์ไดมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเปลี่ยนเป็นซัลเฟอร์ไตรก่อน เอาซัลเฟอร์ไตรมาทำปฏิกิริยากับซัลฟูริกแล้วเกิดเป็นตัวนี้ ตรงนี้ผมพิมพ์ผิดอยู่นิดนึงนะครับ ตรงนี้ S เนี่ยต้องห้อย2นะ ตรงนี้ S ต้องห้อย2นะครับ ตรงนี้ขออภัย แต่สัญญาว่ายังไงยังไงก่อนจะ แจกจ่ายหนังสือเล่มนี้จะแก้ปัญหาตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่เลข 2 ไปด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ไอตัวนี้ทำปฏิกิริยากับน้ำได้ซัลฟูริก แล้วเอาซัลฟูริกมาทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียต่อนะครับ เกิดเป็นปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตขึ้นมานะครับ จากข้อมูลตรงนี้โจทย์บอกต่อว่าซัลฟูริกที่เกิดขึ้นจะนำมาใช้ได้เพียง 80% เนื่องจากจะต้องใช้ส่วนหนึ่งในการหมุนเวียนในกระบวนการโอเคนะครับ ประโยคนี้เนี่ยเอาผมแปลประโยคนี้ให้ฟังก่อน เพราะว่าโจทย์ค่อนข้างยาวนะครับ แปลประโยคให้ฟัง ถ้าโจทย์ยาว คุณต้องอ่าน take เดียวแล้วผ่าน อ่าน 2 รอบไม่ทันนะครับ ภายใน 2 นาทีนะ เพราะฉะนั้นเข้าใจนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาพยายามบอกกับคุณว่าเหมือนไอ้ซัลฟูริกที่เกิดขึ้นจากกระบวนการตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เอามาใช้ในการทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียทั้งหมดนะครับซัลฟูริกที่เกิดขึ้นตรงนี้จะเอามาใช้ตรงนี้แค่ 80% เท่านั้น แล้วอีก 20% ไปไหน นี่มันเอามาใช้ในกระบวนการด้านบนต่อ เข้าใจตรงกันนะครับ นี่คือประโยคนี้ที่เขาพยายามจะพูดกับคุณ เขาพยายามบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับเอามาใช้ตรงนี้จริงๆแค่ 80% แล้วอีก 20 เอาไปใช้ข้างบน เข้าใจตรงกันนะครับ แล้วก็พูดต่อว่าโอเค พอผมเข้าใจตรงนี้เสร็จผมก็อ่านต่อว่าและพบว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์ยังรั่วไหลออกสู่ภายนอกได้10%นะครับแอมโมเนียที่นำมาใช้ในขั้นตอนสุดท้ายมีมากเกินพอและปฏิกิริยาเกิดสมบูรณ์ ถ้ามีซัลเฟอร์ไดออกไซด์เกิดขึ้นในโรงงานปีละ 1 ตัน จะมีออกซิเจนอย่างน้อย จะต้องใช้ขออภัยครับ จะต้องใช้ออกซิเจนอย่างน้อย กี่ลิตรที่ STP ในการทำปฏิกิริยา และสามารถผลิตปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตได้ทั้งหมดกี่ตันกันแน่ โจทย์ข้อนี้มี 2 คำถามครับ ก็คือคำถามแรกก็คือว่าถ้าซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยโรงงานเนี่ยผลิตซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยเกิดซัลเฟอร์ไดออกไซด์ขึ้น 1 ตันตลอด 1 ปี ถามว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์นี้ต้องใช้ออกซิเจนในการกำจัดอย่างน้อยปริมาตรกี่ลิตรที่ STP นี่คือคำถามที่ 1 และคำถามที่ 2 ก็คือซัลเฟอร์ไดออกไซด์จำนวน 1 ตันตรงนี้ สามารถผลิตปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตได้สูงสุดทั้งหมดกี่ตัน นี่คือคำถามที่ 2 ถาม 2 คำถาม เพราะฉะนั้นเริ่มต้นผมจะแก้ปัญหาคำถามที่ 1 กันก่อนก็คือซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจะทำปฏิกิริยาพอดีกับออกซิเจนเท่าไหร่ ก็แค่ดุลสมการแรกก็จบนะครับซัลเฟอร์หน้า 1 หลัง 1 ออกซิเจนหน้า 4 หลัง 3 ไม่ครบ ตรงนี้ต้องใส่เศษ1ส่วน2ก่อน แต่การดุลสมการแบบใส่เศษส่วนเนี่ยเราไม่นิยมกัน เราก็ทำเป็นจำนวนเต็มโดยการคูณ 2 ตลอดนะครับ ตรงนี้คูณ 2 เข้าไปเศษ1ส่วน2คูณ 2 ก็เหลือ1เนาะและตรงนี้คูณ 2 เข้าไปปุ๊บหน้าตาสมการผมก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้พอผมได้สมการมาเสร็จ ผมรู้อัตราส่วนในการเกิดปฏิกิริยาซัลเฟอร์ไดต่อออกซิเจนก็คือ2ต่อ1นะครับ ผมก็มาหาต่อว่า ซัลเฟอร์ไดที่โรงงานนี้สร้างขึ้นมาเนี่ย1ตันต่อ 1 ปี 1 ตันตีเป็นกรัมก็คูณ 10 ยกกำลัง 6 เข้าไป ไม่ใช่กำลัง 3 นะครับ เพราะ 1 ตันมี 1,000 กิโลถูกไหมครับ 1 ตันมี 1,000 กิโล เปลี่ยนตันเป็นกิโลเนี่ยคูณ 10กำลัง 3 อยู่แล้ว แล้ว 1 กิโลมี 1,000 กรัม คูณ 10กำลัง 3 ซ้ำเข้าไปอีกรอบ 10กำลัง 3 คูณ 10กำลัง 3 ก็คือ 10กำลัง 6 เพราะฉะนั้น 1 ตันก็คือ 10 ยกกำลัง 6 กรัม เข้าใจตรงกันนะตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นผมรู้เลยว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยโอเคเกิดขึ้น 10 ยกกำลัง 6 กรัม แต่ปัญหาก็คือซัลเฟอร์ไดออกไซด์จำนวนนี้ไม่ได้เอามาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนทั้งหมด มันเอามาจริงๆแค่ 90% บางคนบอกเอ้ยพี่ 90% ได้ไงนี่มัน 10 ไม่ใช่ไอ้ 10เนี่ยคือที่รั่วออกไป100รั่วออกไป 10 เหลือจริง 90 เพราะนั้นถ้าผมอยากรู้ว่าซัลเฟอร์ไดเหลือจริงๆที่จะทำปฏิกิริยาออกซิเจนเท่าไหร่ ผมก็ cofactor ได้ว่าปกติถ้าซัลเฟอร์ไดเนี่ยเกิดขึ้น 100 กรัม จะเอามาทำปฏิกิริยาจริงๆแค่ 90 กรัมซัลเฟอร์ไดเท่านั้นเอง ตอนนี้กรัมซัลเฟอร์ไดที่เกิดขึ้นตัดซัลเฟอร์ไดที่เกิดขึ้นเหลือเป็นซัลเฟอร์ไดที่เอามาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนจริงๆ แล้วทำยังไงต่อก็ cofactor เปลี่ยนกรัมให้มันกลายเป็นโมลนะครับโจทย์น่ารักมากนะครับให้ MW มาเรียบร้อยเลย 64 กรัมนะตั้งสติตามผมทันนะ 64 กรัมคือ 1 โมลนะครับ64 กรัมของซัลเฟอร์ไดก็คือ 1 โมลของซัลเฟอร์ไดแล้ว 1 โมล2 โมลของซัลเฟอร์ไดปกติก็จะทำปฏิกิริยาพอดีกับ 1 โมลของออกซิเจน 2 โมลของซัลเฟอร์ไดก็จะทำปฏิกิริยาพอดีกับ 1 โมลของออกซิเจน แต่ถ้าผม cofactor แบบนี้จะช้ามาก ผมขออนุญาตลัดสักนิดนึงนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ลัดแล้ว แต่ขอนิดนึงเถอะที่มันไม่มีแล้วนะครับ 1 โมลของออกซิเจนเนี่ยจริงๆ ถ้าตีเป็น dm ก็คือ 22.4 dm กำลัง 3 หรือ 22.4 ลิตรออกซิเจนนั่นเองนะครับ ขออนุญาตลัดสักนิดนึงนะครับนะเพราะเขียนเต็มเกินมันไหวนะครับ กรัมตัดกรัมโมลซัลเฟอร์ตัดโมลซัลเฟอร์นะครับ ตรงนี้ผมเฉลยแบบเอาให้คล้ายสสวทที่สุด นะครับ cofactor แบบเต็มๆนะครับ แต่บางอย่างก็ขออนุญาตจริงๆนะมันไม่ไหวมันเหนื่อยนะครับ <laughs> ปกติผมก็ลัดนั่นแหละ แล้วก็จากข้อมูลตรงนี้ก็คิดเลขกันธรรมดานะครับ จากข้อมูลตรงนี้ก็มาช่วยกันนะครับ คิดเลขกันธรรมดา มีอะไร พอจะตัดกันได้เนาะนะครับผมคิดเลขช้าอย่าเพิ่งเกลียดผมซะก่อนนะครับ2ตัดกับ 22.4 เนี่ยเหลือ 11.2 นะครับ 11.2 เนี่ย0ตัด 0 10 ตัด 6 เหลือกำลัง 5 นะครับแล้วก็ 9654 9763 อันนี้ก็ 9 กับอันนี้ตัดกันก็ได้ประมาณ 7 นะครับอันนี้ผมประมาณนะเพราะผมคิดเลขไม่เก่งผมบอกตรงๆเลยนะครับตรงนี้ก็ได้ประมาณ 7 7 กับ 11.2 นะครับ7 กับ 11.2 7 1 7 1 เป็น 7 9 10 11 นะครับ7 7 แล้ว 8 9 10 11 นะครับ7 5 3 5 7 6 4 2 ประมาณ 1.6 1.6 คูณกับ 10กำลัง 5 ก็ถอยจุดไปหลัง 1 ตึ๊บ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 โอ้1 2 3 4 5 นะครับได้แบบนี้โอเคมันคือ 160,000 นะครับ 160,000 โดยประมาณนะครับน่าจะเกิดแก๊สออกซิเจนขึ้นประมาณ 160,000 ลิตรแต่ว่ามันไม่มีคำตอบครับ 160,000 ลิตร <laughs> โอ้ยให้ตายเถอะ 160,000 ลิตรมันไม่มีคำตอบก็ประมาณ 157,000 แล้วกันนะครับผมก็ตัดคอควายทิ้งตัดงองูทิ้งตัดจอจานทิ้งเพราะว่าใกล้กับ 160,000 ก็คือ 157,000 ถูกนะ 157,000 นะครับก็ประมาณนั้นนะครับอันนี้ผมขออภัยนะผมคิดเลขแบบเต็มๆไม่ได้จริงผมโง่นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็ ผมได้แบบนี้แหละ 160,000 กะเลขเอานะครับในห้องสอบจริงผมก็ทำแบบนี้ <laughs> ตายแล้วที่ก็ไม่พอโอ้ยตายตายตายน้องเต้ นะครับคือปกติใน cofactor โคยาวขนาดนี้ในห้องสอบจริงๆนะลูกมันไม่ทันนะครับแต่นี่ผมทำให้ดูกลัวว่าใครเข้ามาดูแล้วเดี๋ยวไม่เข้าใจกันนะครับไหนๆเฉลยให้คุณเข้าใจก็เฉลยละเอียดไปแต่ใครย่อได้แนะนำให้ย่อนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยนี่คือคำถามที่1จบไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ไก่กับไข่แล้วก็ดูไก่กับไข่ต่อว่าในคำถามที่2เนี่ยโอเคเขาถามอะไรเรานะครับมาลองดูคำถามที่2เนี่ยเขาถามว่าไอ้ปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตเนี่ยจะเกิดขึ้นกี่ตันนะครับจะเกิดขึ้นกี่ตันก็โอ้ซัลเฟอร์อยู่ตรงนี้นะครับแต่แอมโมเนียมซัลเฟตอยู่ข้างล่างเลยเพราะฉะนั้นก็รวมสมการก่อนน่าจะดีกว่านะครับก็ลองดูครับสมการนี้มันดุลอยู่แล้วนะครับแล้วก็สมการนี้เนี่ย ซัลไฮโดรเจนหน้า4ตรงนี้ก็ต้องเติม2นะครับโอเคตรงนี้เติม2ก่อนพอเติม2ปั๊บทุกอย่างก็ครบจบแล้วแล้วก็ตรงนี้สมการนี้ก็เติม2ธรรมดาแล้วก็เอาสมการมารวมกันถ้าจะเอาสมการนี้รวมกับสมการนี้ซัลเฟอร์ไตรต้องตัดซัลเฟอร์ไตรให้หมดนะครับก็ ฉันจะทำยังไงดีเนาะฉันก็คูณ2ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บซัลเฟอร์ไตรตัดซัลเฟอร์ไตรหมดแล้วครับแล้วก็สมการนี้กับนี้จะรวมกัน H2 S2O7 ต้องตัดกันหมดนะก็สมการนี้ต้องคูณ2นะคูณ2นะครับตรงนี้ก็กลายเป็น4อันนี้ก็ตัดไอ้นี่หมดนะครับแต่ว่าอันนี้ตัดอันนี้ได้นะก็จะเหลือ2ซัลเฟอริกนะครับเหลือ2ซัลเฟอริกแล้วก็ ซัลฟูริกกับซัลฟูริกนี่ต้องตัดกันหมดนะครับก็ตรงนี้คูณ 2 เข้าไป2คูณ2ก็กลายเป็น 4 ตรงนี้เป็น 2 ตรงนี้เป็น 2 นักเรียนรวมสมการเป็นนะลูกตรงนี้ตัดกับตรงนี้หมดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาสมการเหล่านี้มารวมกันดึงตัวร่วมลงมานะครับโดยส่วนตัวของผมเนี่ยถ้าผมอยู่ในห้องสอบจริงๆผมคงไม่รวมสมการแบบเต็มๆหรอกครับผมคงจะจับเฉพาะตัวที่ผมต้องการกับตัวที่ผมต้องการเท่านั้นนะครับเพราะนั้นสมการของผมเนี่ยผมจะเขียนแบบ ย่อๆว่า 2 SO2 รวมกับตุ๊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 บก็คือออกซิเจนเอย2น้ำเอย4แอมโมเนียเอยเข้าใจใช่ไหมไอ้ตรงตุ๊บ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 ของผมเนี่ยก็คือไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นะนักเรียนไปเขียนเอาเองนะลูกแล้วก็เกิดปฏิกิริยาปั๊บกลายเป็น2แอมโมเนียมซัลเฟตนะครับ NH4 วงเล็บ2 SO4 อย่างนี้เป็นต้นขออนุญาตย่อๆเอานะครับเพราะนั้นโอ้พอรวมสมการเสร็จน่ารักมากนะครับโจทย์เนี่ย2ต่อ2พอดีเลยนะครับก็เอามาคิดกันนะครับเอามาคิดกันต่อว่า โอเคนะซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยเราเอามา 1 ตันใช่ไหมครับ1ตันก็คือ 10 ยกกำลัง 6 กรัม นี่คือกรัมของซัลเฟอร์ไดออกไซด์อันนี้ผมขออนุญาตไม่ cofactor ได้ไหมข้อนี้ไม่งั้นมันจะยาวมากๆเลยนะครับผมลองคูณเลยหารเลยดูนะถ้าใครเข้าใจคอมเมนต์ให้ผมหน่อยวันหลังผมเฉลยต่อผมจะได้กล้าทำลักษณะนี้แต่ไม่งั้นผมไม่กล้าผมจะเฉลยแบบนี้ตลอดนะครับมาลองดูนะครับ10 ยกกำลัง6เนี่ยคือกรัมของซัลเฟอร์ไดเอามาหารด้วยนะครับขอโทษครับ10 ยกกำลัง6เนี่ยคือกรัมของซัลเฟอร์ไดเอามาคูณ 90 หาร 100 ก่อนเพราะว่าซัลเฟอร์ไดไม่ใช่ว่าทั้งหมดที่จะเกิดปฏิกิริยาได้มันแค่ 90% เองที่เหลือมันรั่วไป 10% ยังจำกันได้นะคูณ 90 หาร 100นะครับเราก็จะได้กรัมซัลเฟอร์ไดออกมาเปลี่ยนกรัมซัลเฟอร์ไดเป็นโมลก็ 64 กรัมซัลเฟอร์ไดก็คือ 1 โมลซัลเฟอร์ไดนะครับแล้ว 1 โมลซัลเฟอร์ไดก็จะปกติ 2 โมลซัลเฟอร์ไดนะครับก็จะทำปฏิกิริยาแล้วได้ 2 โมลแอมโมเนียมซัลเฟตเพราะนั้นสรุปก็คือโมลซัลเฟอร์ไดเท่าไหร่โมลแอมโมเนียมซัลเฟตก็เท่ากันสรุปก้อนนี้ก็สามารถนะครับอนุมานได้ว่าเป็นโมลของแอมโมเนียมซัลเฟตเลยก็ได้ไม่เป็นไรสรุปผมได้โมลแอมโมเนียมซัลเฟตมาแล้วนะครับแล้วโมลแอมโมเนียมซัลเฟตตรงนี้มันไม่ได้เกิดปฏิกิริยาจริงๆ 100% มันเกิดแค่ 80% เองเพราะว่าโมลของไอ้ตัวนี้ที่ได้มาเนี่ย มันเกิดปฏิกิริยาจริงๆแค่ 80% นะครับอีก 20% มันโดนหมุนกลับไปใช้ใหม่นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องคูณ 80 แล้วก็หารด้วย 100 เข้าไปนะครับตอนนี้ผมก็ได้โมลของแอมโมเนียมซัลเฟตที่แท้จริงออกมาแล้วที่ควรจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ทำเป็นกรัมก็คูณด้วย MW โจทย์น่ารักนะครับให้ MW มาเลย 132 ผมก็จะได้กรัมของแอมโมเนียมซัลเฟตออกมาแต่โจทย์ไม่ได้ถามแอมโมเนียมซัลเฟตเป็นกรัมนะครับโจทย์ถามเป็นตันนะครับ10 ยกกำลัง 6 กรัมคือ 1 ตันเพราะนั้นก็จับเลขนี้ครับหารด้วย 10 ยกกำลัง 6 อีกรอบหนึ่งแล้วก็คิดเลขทั้งพล็อตจบเลยเห็นไหมครับถ้าเรา cofactor ใครบอกว่า cofactor ช้าผมว่า ไม่จริงหรอกครับถ้าคนที่ชำนาญเนี่ย ผมเคยลองพิสูจน์ดูแล้วนะครับ cofactor กับสูตรลัดมันพอๆกันแหละครับ <laughs> มาตัวต่อไปนะครับจากข้อมูลตรงนี้ก็ช่วยกันคิดเลขธรรมดานะครับอย่าเพิ่งรังเกียจผมซะก่อนนะผมคิดเลขช้านะครับตรงนี้ ตัดกับตรงนี้หมดนะครับ0 0ตัดกับไอ้นี้หมดนะครับ8 8 5 40 8 6 4 8 8 7 5 6 8 8 6 4นะครับ8 8ฟึบอันนี้ก็ตัดกันได้8ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ให้8กับ9นี่จ้ะตีไว้นะกันเองมัน1กว่าๆตีเป็น1ไปเลย ยังไงผมก็คิดเลขไม่ทันอยู่แล้วตีเป็น1ไปเลยนะครับพอตีเป็น1ไปเสร็จอันนี้ตัดกันหมดเอาเหลือ132หาร100มันก็จะได้คำตอบประมาณ นะครับ 1.32 ตัน คำตอบของผมนะประมาณ 1.32 ตันถ้าใครเก่งคิดเลขเป๊ะก็เอาเลยครับแต่ว่าผมสู้เขาไม่ได้ผมขออนุญาตเฉลยไปแบบนี้แล้วกันผมเฉลยในแบบของผมนะครับก็ถ้าผมอยู่ในห้องสอบนะผมจะตอบว่าคำตอบของผมต้องประมาณ 1.32 กว่าตันแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันคงมากกว่านี้มันคงมากกว่านี้ไปอีกสักนิดนึงเพราะว่า9หาร8มันไม่ได้1หรอกครับมันได้1กว่าๆถูกไหมครับตอนที่เรากะประมาณเนี่ยเรากะตรงนี้เป็น1ไงแต่จริงๆมัน1กว่ามันก็ต้องมากกว่า 1.32 ซึ่งมากกว่า 1.32 ก็มี2ข้อ 1.48 กับ 1.85 แต่ถ้าผมว่ามันไม่น่าจะถึง 1.85 หรอกครับมันเดาเลขก็น่าจะเป็น 1.48 อ่ะนะครับเพราะนั้นข้อนี้นะครับก็มั่นใจว่าตอบข้อกอไก่ได้เลยนะครับไม่ถึงกับยากสำหรับคนที่มีพื้นฐานคณิตดีๆแต่สำหรับตัวผมก็ตึงมือสักหน่อยนะครับแต่ก็ยังน่ารักนะครับโจทย์ออกแบบมาให้เรากะประมาณตัวเลขได้ช้อยตรงนี้กับตรงนี้ไม่ใกล้กันจนน่าเกลียดนะครับโจทย์คนแต่งยังมีความเมตตานะครับยังให้โอกาสคนอย่างผมพอทำได้บ้างนะครับเจอกันใหม่ในข้อหน้าครับง่ายและตรงตามหลักสูตรเหมือนเดิมสำหรับข้อนี้สวัสดีครับ